ผมสนใจข่าวนี้มากเลยโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบวัตถุโบราณของโบราณมากๆนะครับ
อืม
ของโบราณเนี่ยคุณเอคุณจันยาครับเขาว่ามีอาถรรพ์
ค่ะ อืม
แต่ไม่ใช่ว่าทุกชิ้นของทุกอย่างจะมีอาถรรพ์คือบางชิ้นเนี่ยเจ้าของก่อนที่จะเสียชีวิตไปเนี่ยจิตที่มีความผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นน่ะทำให้ของเหล่านี้เหมือนกับว่าเจ้าของเรียกร้องที่จะได้คืนกลับมา
ค่ะ
เหมือนกับแหวนวงนี้ครับ The Ring ครับแหวนอาถรรพ์แอดมินเพจเนี่ยไปซื้อมาจากชาวบ้านที่เขางมมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
อืม
เขาฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ค่ะ
คุณเอคุณชัญญา
ค่ะ
คุณกลัวไหม
<chuckles> เอ๊ะกลัวเสียงพี่ตอนนี้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่กลัวเรื่องแหวนเอ๊ะกลัวพี่แล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
คือดูโบราณนี่นะครับคืองานหรือว่าเชิงช่างศิลปะที่เขาทำเนี่ยก็เป็นงานโบราณอยู่แล้วแล้วด้านบนเนี่ยจะมีทับทิมโบราณ
ค่ะ
นี่
อยู่บนยอดเหมือนพีระมิด
อืม
อืม อืม
คุณชัญญาเป็นไงฮะ
สวยดีค่ะ
สวยไหม
สวย อืม
ผมเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเจ้าของนะเขาบอกว่าพอได้แหวนวงนี้มาก็เก็บรักษาไว้แล้วเขาฝันเป็นเรื่องเป็นราว เขาเป็นแอดมินเพจนะโบราณคดีนอกตำราก็คือคุณอ้น วันนี้น้องดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราก็เลยไปหาคุณอ้นคุณอ้นวันนี้ก็ใจดีครับหยิบแหวนวงนี้มาให้กับน้องดารินดูน้องดารินก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ส่องดูก็แหวนทั่วไปแต่คุณอ้นก็เล่านะฮะบอกว่าแหวนวงนี้ผมเนี่ยไปซื้อมาจากชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยงมได้มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผมก็ซื้อต่อมาเนี่ยในราคาไม่แพงหรอก
ค่ะ
ไม่กี่ร้อยบาทนี่เองนี่คุณอ้นนะ
อืม
อืม
สี่วันที่แล้ว
ค่ะ
ครั้งแรกคุณอ้นบอกกับเราเมื่อเห็นแหวนเนี่ยก็ก็เหมือนแหวนทั่วๆไปนี่แหละประมาณสัก เหรียญหนึ่งบาทน่ะ
อืม
เนื้อในเนี่ยด้านนอกอาจจะดูเงาๆเหมือนเนื้องงเนื้อเงินนะฮะแต่ เนื้อในจริงๆเนื้อแท้เนี่ยคือเนื้อสำริด
อืม
และเปียกทองอยู่ด้านนอก
ค่ะ
เคลือบทองเนี่ยทองแบบสมัยก่อนหัวพลอยเป็นทับทิมสีเลือดนก
อืม
เจียระไนเหลี่ยมทรงพีระมิด
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
อืม
เขาทนุถนอมทรงนี่ก็โบราณอยู่แล้ว
โอ้ย
นี่ คุณอ้นบอกต่อนะครับเมื่อผมได้มาผมก็เอาแหวนเหล่านี้นะวงเนี้ยมาเก็บไว้ที่ออฟฟิศ ตอนเข้ามาในออฟฟิศเนี่ยผมเดินเข้าไปเนี่ยทุกคนบอกว่าเอ๊ะกลิ่นหอมอะไรเนี่ย
อ๋อ
กลิ่นหอมคล้ายดอกจันกระเพาะ
อ๋อ เป็นดอกไม้แบบไทยๆโบราณเลย
แล้วมันหอมแบบว่าหอมแบบละมุนละมุนอ่ะ
ละมุนเหมือนขนมอย่างเงี้ย
เออแล้วมันติดจมูกแบบเนี้ย
แต่จริงๆถ้าเป็นกลิ่นหอมอะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เจ้าของแหวนเนี่ยน่าจะเป็นคนใจดีอยู่
ถ้ามาแบบเหม็นๆเหมือนกลิ่นศพ
กลิ่นเหม็น อันเนี้ย เออ อันเนี้ยน่ากลัว
เอออันนี้เป็นกลิ่นดอกไม้แต่ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับจากนั้นคุณอ้นบอกว่าก็เอาแหวนมาทำความสะอาดนะครับพร้อมกับของโบราณชิ้นอื่นๆคงจะได้มาหลายอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ลองใส่แหวนนะครับนะใส่ที่นิ้วก้อยข้างขวาใส่ด้วยนะ
อ่า เออเออนี่นี่ความคิดอยู่เลยคุณอ้นเคยใส่แหวนหรือเปล่าอ่ะเคยใส่จริงๆด้วย
ใส่แล้วเผลอผลอยหลับไป
เออ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับที่บอกว่าเป็นแหวนโบราณเดอะริงเนี่ยเขาบอกว่าคุณอ้นบอกว่าผมฝันในนิมิตฝันเนี่ย เห็นผู้หญิงสวมชุดไทย เสื้อคอจีนแขนยาวนะครับ แขนยาวกระบอกสีเขียวไข่กาใครนึกสีเขียวไข่กาไม่ออกเนี่ยเคยเคยเห็นโอ่งโบราณไหมมันจะเขียวแป๊ดก็ไม่เชิงจะเขียวแบบเขียวอ่อนๆเขียวนมๆอ่ะนะแล้วใส่โจงกระเบนสีน้ำตาล ผมทรงมหาไทยนั่งเรือมีผู้ชายสองคนพายเรือให้ครับเหมือนจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง จากนั้นคุณอ้นบอกว่าในนิมิตฝันได้เห็นหอกพุ่งมาอย่างเร็วครับจากริมตลิ่งแล้วปักหลังทะลุอกของผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่บนเรือ แล้วผู้หญิงก็ตกจากเรือจมน้ำไป ในฝันเนี่ยคุณอ้นบอกว่าก่อนที่จะสะดุ้งตื่นก่อนที่จะรู้สึกตัวเนี่ยเห็นว่ามันมีความแวบขึ้นมาของทับทิมตรงปลายเนี่ยที่เหมือนพีระมิดเนี่ยผู้หญิงคนนี้ใส่แหวนอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายเป็นแบบเดียวกัน
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหผมขนลุกฮะ
โอ
อืม
ผ้มขนลุกเลย
ค่ะ
และคุณอ้นก็เชื่อว่านะครับว่าแม่หญิงคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของแหวนอาจจะเป็นในอดีตชาติเนี่ยอาจจะเป็นเมียของขุนนางชั้นผู้ใหญ่สมัยก่อนอาจจะต้องการของคืนหรือต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ฝันอีกเลยเพราะฉะนั้นนะครับคุณอ้นบอกเราครับกำลังเตรียมไปหาข้อมูลนะครับไปปรึกษากับนักโบราณคดีว่าแหวนในลักษณะแบบนี้ สร้างในยุค สมัยใด
ค่ะ
ราชวงศ์ใด และแหวนเหล่านี้คุณอ้นบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปจัดแสดงเพื่อการศึกษาลองฟังกันดูว่าคุณอ้นแอดมินเพจนักโบราณคดีนอกตำรา
ฝันว่ามีเรือลำหนึ่งกำลังพาย ตอนนั้นอยู่ช่วงโพเพจะเป็นผู้หญิง แล้วก็ใส่เสื้อสีเหมือนกับว่าเขียวไข่กาเขียวอ่อนๆนะคอจีน ระหว่างที่เรือกำลังจะออกเนี่ย มันมีใบหอกพุ่งมาจากทางตลิ่ง เป็นหอกใบข้าวยาวประมาณหนึ่งศอก พุ่งแทงด้านหลัง ตรงด้านใต้ซี่โครงขวา ทะลุออกสู่ด้านหน้า แล้วผู้หญิงคนนี้ก็จมน้ำไป ระหว่างที่จมน้ำเนี่ยเราก็เหมือนกับว่ามันแงะไปเห็นแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเขาพอดี เป็นแหวนแบบเดียวกัน ก็เลยตื่นขึ้นมา
ค่ะเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวไปถามเพิ่มเติมนะบอกนอกจากแหวนแล้วเนี่ยคุณอ้นคุณอ้นมีสิ่งของโบราณอื่นๆที่มีเรื่องราวลี้ลับที่หาคำตอบไม่ได้อีกหรือเปล่าเป็นไงดูคำตอบนะโอ้ตกใจเลยคุณอ้นบอกเยอะ
อืม อืม
โดยสิ่งของโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยเมื่อได้มานะไม่ใช่อยู่ดีๆเอามาเป็นเจ้าของครอบครองได้เลยนะเขาจะต้องมีการทำพิธีแก้เคล็ดคือขอเปลี่ยนมือจากเจ้าของเดิมมาเป็นเจ้าของใหม่แล้วก็จะต้องทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าของเก่าทุกปี
อืม
คุณจูน
อืม
ทำนะป่ะ
ทำทำทำเพราะว่าเขาอย่างที่ผมบอกไปของโบราณทุกชิ้นเนี่ยมีเจ้าของ
เนาะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ต้องอุทิศบุญกุศลไปให้เขา
เขามีเรื่องราวมีตำนานก่อนที่จะมาเจอ
อ่านี่
เออ
กับเราใช่ไหมอืมอะไรอะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นนี่อยู่ไหม ดาบ ยาวตั้งยี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นหนึ่งในของโบราณที่คุณอ้นเขาได้มาซึ่งก่อนที่จะทำเพจนี้ก็ได้มาก่อนแล้วนะคะ
อืม
ตอนที่ได้ดาบมาเนี่ยมีดินพอกมาเต็มด้ามเลยนะ
อืม
คุณอ้นก็เลยไปล้างทำความสะอาดก็ไปเจอว่าดาบที่เหลือแค่สันดาบมีการตอกเม็ดข้าวตั้งแปดเม็ดเรียงกันสองแถวจากที่ดูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นดาบสำคัญนะ
เก่าดาบเก่าครับ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเหมือนกับไอ้เม็ดข้าวแปดเม็ดเนี่ยน่าจะบอกยศตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะก็เลยวางดาบเอาไว้ในสำนักงานตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร หลังจากนั้นเฮ้ยแปลกเริ่มมีเรื่องต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เริ่มมาจากการที่เพื่อนเนี่ยทะเลาะกันนะแล้วก็ในกลุ่มก็มีปัญหาการเงินแล้วก็มีพ่อของแอดมินสองคนเสียชีวิต
อืม
ปู่ของแอดมินอ้นก็มาเสียชีวิตอีก
อา
เฮ้ยยังไงเนี่ยแปลกจังเลยอะแล้วยังไม่หมดนะมีเพื่อนในกลุ่มอีกสองคนเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในช่วงระยะเวลาเจ็ดวัน
โอ้เหลือ
โอ้โ
คุณผู้ชมว่า
เชื่อ
ฮ
ไงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆบ้างแล้วนะเกิดขึ้นนะ
โอ้เหลือเชื่อในเจ็ดวันด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสิคะ
เห็นบอกทุกคนมานั่งปรับทุกข์กันแล้วก็ลงความเห็นนะว่าสงสัยจะเป็นเพราะดาบโบราณดาบอาถรรพ์นี้แน่ๆเลยแล้วตอนแรกคุยกันคุณอ้นบอกว่าผมกะว่าจะเอาไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วล่ะแต่มีเพื่อนคนนึงบอกว่าเดี๋ยวอาสาไปจัดการให้ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปแปลสภาพนะตีเป็นมีดหมอนะทำเครื่องรางของขลังอะไรแบบนี้มีดหมอนี่ก็ไว้สะกดวิญญาณ ทุกคนก็เตือนนะครับแต่เพื่อนคนนี้เตือนยังไงก็ไม่ฟังก็จะเอาไปให้ได้เลยดาบเนี่ยสุดท้ายก็เอาไปจริงๆแล้วจู่ๆคุณอ้นบอกว่าเพื่อนคนนี้ก็จู่ๆสูญหายไปเฉยๆจนถึงทุกวันนี้
อืม
มันเป็นเรื่องลี้ลับจริงๆและยังหาคำตอบไม่ได้
เออ
เฮ้ยเหลือเชื่อ
อุ๊ยอันนี้แปลกแล้วเขาหายเป็นผู้สูญหายไปเลยเหรอ
หาย หายไปพร้อมกระดาบด้วยเนาะ
เอออ่ะกลับไปฟังคุณอ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับคนที่อยากจะสะสมของโบราณวัตถุหรือว่าของโบราณเราต้องดูขอบเขตว่า ของที่ได้มานั้นมันถูกหรือผิด มันมีทั้งถูกและผิดนะฮะของที่ได้มาถูกก็คือซื้อจากชาวบ้านมานะไม่ใช่ว่าเราไปซื้อจากโจรหรือจะไปขโมยมาอย่างเช่นเวลาไปเที่ยววัดวาอารามต่างๆเอ้ยอาชิ้นนี้สวยจังเลย ไปหักไปแกะมาอันนี้ก็ผิดเหมือนกันอันนี้ก็ไม่เหมือนกับว่าไม่แนะนำ
อืมนะครับคุณอ้นบอกว่าที่ทำเพจโบราณคดีนอกตำราเนี่ยไม่ได้ทำมาแล้วไปซื้อของเก่ามาค้าขายนะครับแต่ว่าที่ทำมาเนี่ยเพราะว่าอยากให้คนได้มาศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของโบราณคดีอะไรแบบนี้เป็นจิตอาสาเดี๋ยวจะเอาข้าวของที่ได้มาเนี่ยจะไปจัดนิทรรศการให้กับเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆเพื่อเป็นวิชาความรู้ครับ
ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เออ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าพี่จูนเดี๋ยวไปหาคุณดารินนะไปขอเบอร์คุณอ้นแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ ครับ เอออยากรู้ผมชอบผมผมผมชอบเรื่องของโบราณมาก
เนาะ เนาะเออมันดูลี้ลับเหลือเกินนะนะคะ
เออ